โอเคก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น Mini World นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กด Subscribe กดทุกอย่างแต่อย่ากด dislike นะครับ วันนี้ผมไม่ได้ทำ อี พี สองนะ เพราะว่ากดน้อยมากเลยกดไลค์เนี่ย ก็จะมารีวิวแบบที่ผมเริ่มเล่นตั้งแต่เริ่มเล่น Mini World ครับ มา เราจะทำแล้วด้วย อันนี้ก็เป็นที่ว่ายน้ำนะครับสำหรับว่ายน้ำเนาะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นรูปปั้นหนู แต่ว่าบล็อกเพชรตอนอัปเดตมันเปลี่ยนเป็นสีดำนะครับ ส่วนข้างบนนั้นไม่ต้องสนใจครับ ผมเล่นกับเพื่อนเฉยๆ แล้วตรงนี้ก็จะเป็น ห้องน้ำครับ นี่ ห้องน้ำแบบ แบบห้องน้ำอะครับ นั่นก็คือโรงแรมของผมนะครับ ที่มีหกชั้นเลย นี่ห้องหนึ่งนะครับ ก็ทุกห้องจะเหมือนกันหมดแล้วผมก็เตรียมของไว้ให้แล้วด้วย เราขึ้นไปดูชั้นสุดเลยนะครับ ผมจะขึ้นพาไปดูที่ที่หนึ่งนะครับ ถ้าทุกคน ถ้าทุกคนชอบนะครับ ก็ อย่าลืม กดไลค์ กดติดตามเยอะๆ นี่คือสวรรค์ของผมนะครับ นี่ อย่าทำ ไม่ต้องอ่านนะครับ นี่ครับ สวรรค์ นี่อ่า สวัสดีครับ นี่ครับ สวรรค์ของผม นี่ครับ เอ้า เดี๋ยวนะ อ๋อ นะทุกคน เฮ้ย ผมนี่ไม่นี่ มันนี่ไม่ชอบพร้อมอัพคิดเลยเนาะ ตรงนี้ก็อย่าไปสนใจนะครับ ผมเล่นกับเพื่อน แล้วตรงนี้ก็เป็นที่นั่งชมวิวนะครับ นี่ครับ แล้วก็มีที่นั่งสำหรับผู้กล้าครับ นี่ครับ ข้างล่างเลยครับ ใครกล้าก็มานั่งได้ครับ แต่ผมขอไปเอาของของที่มันหายไปเมื่อกี้ก่อนครับ บิน เอาบินไม่ได้ อันเนี้ย ปิ้ว นี่ผมมีตะขอกรงเล็บอยู่ฉันผมไม่กลัว โอ้ย ปิ้ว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  อันนี้ข้างบนผมก็เล่นกับเพื่อนครับ ไม่ต้องสนใจอะไรมากครับ ใครรู้ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะครับ ว่าไอ้ที่ผมได้มาจากตัวนี้มันคืออะไรอะ ผมไม่รู้จริงๆนะครับ นี่ครับ ก็นั่นแหละครับ อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับ มันคืออะไร นี่ไง จริงๆจริงผมเตรียมไว้ว่าผมจะแกล้งเพื่อนนะครับ แต่ดัน เพื่อนไม่เล่นด้วยก็เลยต้อง เที่ยวลงมาเอาใหม่นะครับ มาเดี๋ยวผมจะกลับไปคืนที่ที่เดิมก่อนนะครับ บิน ผมบินได้ว่าผมมีปีกนะครับ ไม่ใช่ปีกผึ้งนะ ปีกอันนั้นแหละ อันนั้นอันไหนวะ อืม นี่ก็ต้องเป็นตัวนี้ อันนี้ก็นี่ นี่ แล้วก็ชิปเอาลงมา อันนี้ก็เป็นอันนี้ชิป แล้วก็อันนี้ก็เป็นนี่ชิปไง แล้วก็สองอันนี้ครับ ชิป ชิป นี่ ชิป โอเคเรียบร้อยครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ แล้วเซิร์ฟผมก็จะมีห้องลับที่ผมสร้างไว้เอง ผีอัปเดตใหม่นี่ก็แปลกไปครับ และนี่คือคาเฟ่ของผมที่ป้องกันอย่างดีนะครับ ดีมากๆเลยนะครับ คาเฟ่ผมเพราะว่ามีลาวากับ หนามล้อมรอบนะครับนี่ เป็นไงล่ะครับ ทางเข้าอยู่ตรงนี้แต่ต้องกระโดดเข้ามาดีๆ และนี่คือในภายในคาเฟ่ผมทั้งหมดครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นสระน้ำนะครับ ที่ตอนนี้มีเจ้าเยลลี่กำลังเล่นน้ำอยู่ ตรงนั้นก็เป็นที่กระโดดเนาะ ตรงนี้ก็เป็นที่ปิกนิกรวม ไดโนเสาร์ ท่อระบายน้ำ กล่อง แล้วก็ที่แช่อ่างน้ำน้ำเย็นนะครับ และส่วนตรงนี้ก็จะเป็นคาเฟ่ต้นไม้นะครับ ขึ้นไป ชิปนี่ครับ นี่คือคาเฟ่ต้นไม้ของผมครับ นี่ไง เนี่ยที่น้องผมบอกเขาเอาเดทมาเป็นแบบเนี้ยน่าสงสารมาก ตรงนี้ก็จะมีของต่างๆนะครับ ที่ผมเตรียมไว้ให้เล่นกับเพื่อนเนาะ แล้วก็ในคาเฟ่นี้จะไม่มีใครรู้ห้องลับนอกจากเพื่อนผมนะครับ ที่ผมบอก นี่ครับห้องลับ ผมมีห้องลับประมาณสองที่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องวิจัย ห้องรับวิจัยนะครับ นี่ครับ ผมตั้งใจทำมากเลยทุกคน ทั้งหมดที่ผมสร้าง ทั้งหมดที่ผมสร้างขึ้นมาคือผมตั้งใจมาก ทำไมผมขึ้นไม่ได้ โอ้ยไปติด เอา เอานิด เอา อ๋อ ผมบินก็เลยอันนี้ไม่ได้ ชิป มา เอาไปดูรอบคาเฟ่ บิน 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 ตรงนี้ก็จะเป็นที่สร้างเสกรถนะครับ เพื่อนผมมัน มันสร้างให้ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นบ้านต้นไม้อันใหญ่ที่เพื่อนผมบอกให้ผมสร้างนะครับ แต่ว่าตอนนี้เพื่อนผมมันไม่เล่นมันลบทิ้งเหรอ วันนี้ผมสร้างเสียเปล่าเลยทุกคน ผมเสียแรงเปล่า เสียแรงเปล่า แล้วนี่คือบ้านเพื่อนผมนะครับ โหมืดมากเลยทุกคน นี่ครับ ผมว่าต้องไปเติมมันนั้นแล้ว นั่นนี่ก็คือบ้านของผมนะ เอ๊ะ บ้านของเพื่อนผมครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นบ้านของเพื่อนผมอีกคนหนึ่งนะครับ ที่มันบอกให้ผมสร้างมันก็ไม่เล่นเลย อืม บ้านนี้มันผมก็ต่อเติมให้เยอะเลยละ ว่ามันก็ต่อเติมให้ตัวเองนิดเดียวนะครับ ผมเข้าไปดูบ้านมันกัน น่ากลัวเนาะ ผมปิดป้ายนี้ ที่อาบน้ำ อุ้ย ที่อาบน้ำกลายเป็นมีปลาไปแล้ว นี่ก็เป็นชั้นสองของเพื่อนผมนะครับ ประมาณนี้เนาะ โอเคแล้วไปตรงไหนต่อนี่ผมไม่รู้นะมันมีหลายที่มาก ก็จำไม่ได้ชึบอ่ะเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นเหมืองแล้วตรงนี้ก็เป็นเขตอันตรายนะครับ ลงไปทีนี้โหชีวิตจบเลยนะทุกคนอุ้ยโอ้โหผี มันคล้ายๆเอิ่มเขาเรียกว่าอะไรนะ Enderman ใน Minecraft ครับ ถ้าเราไปสบตากับมันมันก็จะง่ำเรา แล้วมันก็จะโจมตีเรานะครับ แล้วก็ผมไม่รู้เหลือที่สุดท้ายหรือยังนะครับน่าจะที่สุดท้ายแล้วเนาะ ผมเกลียดค้างคาวอ่ะ โอ้ โหและนี่คือ เข้าได้แต่อย่าทำลายของ มันคือพิพิธภัณฑ์ครับ ลงแป๊บหนึ่ง ลงยากไม่พอเข้ายากเลยนะ นี่ครับ นี่คือพิพิธภัณฑ์ ที่ผมเสกมาใส่ทั้งหมดผมตั้งใจมากเลยนะครับพิพิธภัณฑ์เนี้ย นี่ครับของทั้งหมดที่มีนะครับ ทุกคนต้องเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อแล้วนะครับเนี่ย ผมเน้นแต่ของพวกที่มันเหมือนแบบโบราณโบราณนะครับ นี่ครับเห็นไหม แล้วก็นี้ด้วยผมไม่รู้นะว่าอันนี้มันกินได้ แล้วก็นี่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  เออผมว่าผมเหลืออย่างหนึ่งนะ แต่ผมไม่รู้ผมจะบอกทุกคนดีไหมนะ มันเป็นห้องลับทุกคน ถ้าถ้าผมบอกทุกคนแล้วทุกคนอยากเล่นเซิร์ฟผมแล้วถ้าทุกคนไปขโมยเนี่ยผมก็ อ่ะเอาเป็นว่าผมจะให้ดูนะครับแต่ทุกคนห้ามขโมยเด็ดขาดเพราะผมจะไม่เปิดเซิร์ฟไงล่ะให้เปิดเซิร์ฟ อี เพราะผมฉลาดผมจะไม่เปิดเซิร์ฟ นี่ครับมันเป็นที่ซ่อนของลับ แต่ทุกคนคิดว่าผมแบบปัญญาอ่อนเกินไปก็ ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่ามันคือ ชีวิตของผมอะครับอืม เจ็บ ทำไมทำไมผมต้องกดตรงนี้ครับทุกคนเห็นปุ่มนั้นไหมครับ ผมเหยียบทีนี่คือบึ้มเลยนะครับระเบิด มันกับดักครับ ผมสร้างเองผมก็ต้องรู้โอ้ ผมล้างคานะอีค้างคาวเนี่ยออกไปไปดิ เนี่ย แล้วมันก็ติดปาก โคตรรำคาญเลยทุกคน น่ารำคาญมากเลยค้างคาวเนี่ย ชิปแล้วก็ขุดลงไปอีก จะบุย เกือบเหยียบทุกคน ถ้าผมเหยียบนี่คือบึ้มเรียบร้อยครับ ผมขี้เกียจสร้างใหม่นะครับ นั่นแหละครับที่ผมไม่อยากลงมาอีกผลอีกเหตุผลหนึ่งนะครับ นี่ครับ ผมข้างใครพวกโบราณนะครับ นี่ครับก็เป็นดาบศักดิ์สิทธิ์เนาะ โอเค ก็จะขึ้นนะครับ เพราะเรามีให้ดูแค่นี้นะครับ เอ๊ะ โหโคตรรำคาญบล็อกตรงนี้เลย อ๋อ โอ้โห สมองผมทำด้วยอะไร อ๋อ ไม่ทำด้วยอะไรละ ไม่โกนประสาท ชิบ ปิดเหมือนเดิมนะ ชิบ ปึ๊บ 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 เจ็บโอเค ก็ปิดด้วยบล็อกนี้เลยนะครับ ชึบ แต่ทุกคนไม่เห็นภาพ ภาพผมอาจจะโหลดช้านิดนึงนะครับ โอเค ได้แล้ว ก็แมปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ แมปของผมนะครับ ถ้าใครชอบก็กดไลค์กันเยอะๆด้วยนะครับ บ๊ายบาย สวัสดี